แม่ไปด่าถึงพ่อแม่เขาซึ่งมันไม่เกี่ยวกันน่ะแม่
จริงอะ
แล้วพ่อผมเกี่ยวอะไรฮะ
เกี่ยวสิ
ถึงพ่อแม่เขาซึ่งมันไม่เกี่ยวกันน่ะแม่
จริงอะ
แล้วพ่อผมเกี่ยวอะไรฮะ
เกี่ยวสิ
แล้วคุณมาเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ยฮะ
ขอร้องเถอะแม่แม่กับหนูโอ้โห
เกี่ยวที่ทิ้งมันเอาไว้ให้มารังควานกู
ไม่ใช่อย่างนั้นแม่
นะ
แล้วคุณมาจอดรถขวางเนี่ย
วางอะไรมึงก็ออกมาสิออก
แล้วมันเป็นพื้นที่คุณจอดตายอ่ะ คุณจอดคุณไม่ได้ขยับอ่ะคุณไม่ได้ใช้
แล้วมึง นี่
แม่
อ่ะ
มึงลองขับออกมาสิเดี๋ยวให้ตำรวจมาดูซิว่าขับได้ไหมไอ้ห่าจะมาจับอะไรเวน
คือคือคือเขา
แล้วเดี๋ยวรถเขามาเนี่ย รถเขา
มึงไม่ต้องมาห่วง มึงห่วงรถมึงเถอะไอ้หนึ่งห้าแปดห้าเนี่ย
ไม่ใช่คือคนเขาตีเขาตีวงเวลาตีวงออกมาแล้วทีนี้
มันก็ต้องขยับมันก็ขยับหน้าขยับห่ลัง
ฟังสิอะแล้วทีนี้เราเรามาจอดฝั่งนี้ทำไมก็ไม่ได้เหรอ
ได้ถ้ามันนิสัยดีได้
อ้าวแล้ว
ให้
แม่มันไม่มีอะไรคือแต่แม่ก็ไปพูดถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็
นี่นะครับนะ
เออ
แม่เป็นอย่างนี้หนูก็โมโห
ที่จริงก็คือว่าพูดกันตรงนี้แล้ว
พื้นที่ในซอยนะครับนะ
แต่มันกวนส้นตีนถึงไม่ยอม
ผมต้อง
แม่ถ้าเมื่อก่อนแม่เป็นอย่างนี้หนูก็โมโหแม่ที่แม่บอกว่า
มา เสียเวลากับการที่ว่า
ถึงเรื่อง
จะออกจากบ้าน
แบบว่าไม่คนละเรื่องกับเรื่องจอดรถเลยอ่ะ
เกือบ สิบนาทีได้
ไม่ใช่
นะครับนะ
ถ้ามันพูดจาดีๆมันถือว่ามันมีรถมันถือว่ามันนั่งทุเรศ
กับการที่ว่ารถคันนี้จอดตาย นะครับนะไม่ยอมขยับคือ
นะ
แม่ไปเลยเดี๋ยวผมรับ
ก็ตูในซอยเข้าใจได้ว่าแต่ละคันเนี่ยคือรถเขาจอดหน้าบ้านแต่ว่าเขามีการใช้งานนะครับเขาไม่ได้จอดขวางจอดตายอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่าโม้เลยเว้ย
แล้วก็
เวนโอ้ไอเด็กฟันน้ำนมยัง
มา มานั่งด่าผมนะครับนะ แล้วก็บอกว่าผม
มึงพูดวันเดียวมึงก็พูดได้
เห็นแก่ตัว นะครับนะ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็นั่งด่าพ่อแม่ผม
ไม่เด็กเหมือนเมื่อก่อน
นะครับ
ก็ใช่สิมันไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อน
แล้วก็มาแตะเนื้อต้องตัวผม นะครับ
เมื่อก่อนมันก็กระหลงกระหลงกระหลงโถ่
แม่ถามจริงแม่รักเอาอย่างนี้แม่รักหนูไหมถ้าถ้าแม่รักหนูแม่อยากให้หนูทำมาหากินไหมทุกวันนี้ที่หนูมีเงินมีทองขึ้นมาหนูพ่อหนูทำมา
ครับผม ครับตอนนี้ก็
พ่อมันพูดจา
หากินจะ
ยังเคลียร์ไม่ได้นะครับก็เรียกสายตรวจแล้วแจ้ง
ไม่ถูกพ่อมันพูด
ถ้าเมื่อกี้รถมาพูดคำหยาบก่อน
หนึ่งเก้าหนึ่งไปแล้วว่า เอ่อรถ
แม่
มันจะด่าเราไอ้เหี้ยมันจะด่า
รถมาขวางทางเข้าออกนะครับ
มันด่าก่อน
แม่แม่แม่ไม่ยอมฟังเด็ก
ผมยังไม่ได้พูดคำหยาบอะไรเลย คุณน่ะด่าผมเอง
ไม่ต้องเสนอเพราะมึงด่ามาแล้ว
คุณด่าพ่อแม่ผมแล้วพ่อแม่ผมเกี่ยวอะไร ผมถามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งมึงไว้ให้ละลานกู
ละลานอะไรของคุณ มันเป็นพื้นที่ซอยดูสิรถมันเข้าออกอ่ะ
มึงแอบปากแตกมึงสิไง
คุณน่ะด่าผมก่อน
ไม่ต้อง มึงก็ด่ากูมัน
ใส่เขา
คุณถามลูกคุณดีกว่า คุณถามลูกคุณว่าคุณด่าผมหรือเปล่า
ไม่ต้อง มึงก็ด่ากู ไม่ต้อง มึงก็ด่ากู
พอเถอะแม่
มึงพูดจากับกูดีๆนะกูจะไม่ได้ใครมันรู้ไป
คือความจริงก็เอาพอแล้ว
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะ
อ๋อ
ผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณอ่ะ
เรื่องของมึงสิ
เอ้า
เรื่องของมึง
มันเป็นพื้นที่สาธารณะ รถเข้าออกในซอยอ่ะ
อ้าวก็มึงอะแหละฝีมือไม่มีข่าวออกไปมันก็ไปชม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับ มันเกี่ยวกับจิตสำนึกโธ
ไม่เกี่ยว่ มันเกี่ยวกับสันดาน เออมึง
สันดานคุณนะสิ
สันดานมึงเนี่ย มึงก็ต่อล้อต่อเถียงกันยังไงมึงก็ถูกปรับเท่ากัน
เดี๋ยวไปรอทางแยกเนี่ย ลุงเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้ว
การทะเลาะ
ไม่เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวรับแม่ไปเลยเชื่อผมเถอะ
มันก็ทะเลาะเบาะแว้งมึงก็โดนเท่ากันนั่นแหละ
ได้ มีเชื่อผมเถอะ
เดี๋ยวกูจะดูที่ว่าตำรวจจะให้เป็นแบบโดน
ปวดหัวเลย เจออย่างนี้ ผมก็
มึงก็ด่ากูก็ด่าโอ้มึงเรียกตำรวจมาก็ดีแล้วล่ะ มึงก็โดนด้วยทะเลาะวิวาทขั้นต่ำก็ห้าพันเอง มึงมีเงิน
แม่อย่าไปพูดอย่างนั้นแม่แม่เข้าใจแม่อาจจะอย่างนั้นนะแต่หนูทำมาหากินเข้าใจบ้างหรือเปล่า
อ่า มันไม่เกี่ยวหรอก
แม่กลับบ้านไปเถอะหนูแม่กลับไปเถอะเดี๋ยวหนูทำเดี๋ยวหนู
โดนขั้นต่ำไปเลยห้าพัน โอ้ยไปเดี๋ยวมันก็ใส่ร้ายเราอะสิ
เดี๋ยวหนูคอยรับหน้าเองตำรวจนะแม่
ไม่เดี๋ยวมันใส่ร้ายไม่ได้ เนี่ยทุกภาพเลยมันยื้อจ้องหาเรื่องกับตาทั้งคนที่อะไรไม่รู้แม่ง
แม่ความจริงอะมันไม่น่าเชื่อว่าแม่
เด็กเหี้ย ไม่ได้หรอกเด็กแม่งเหี้ยอย่างนี้เนี่ยเนี่ยยืนหาเรื่องตลอด คนก็จอดกันได้มันจอดไม่ได้ มีรถคันหนึ่งจะเดือดร้อนทั้งซอยบอกยายก็ยังพูดจารู้เรื่องมั่ง
แล้วยายเขาไม่ได้ขาดแม่พอเลย
เนี่ยเดี๋ยวกูจะให้รู้ว่า เนี่ยทะเลาะวิวาทกันน่ะเหมือนกันน่ะมึงเรียกตำรวจมาละดีแล้วล่ะ เรียกมาดีแล้วเนี่ยกูไม่อยากให้ตำรวจอยู่เนี่ยเนี่ยยืนจ่าหน้าบ้านแม่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปมันก็ใส่ร้ายมันตอแหลเก่ง มันตอแหลเก่ง มันยังจ้องเอาเรื่องอีกไม่ไม่เลิกอ่ะ เราก็ยังไม่เลิกจนกว่าตำรวจจะมายุติให้